สวัสดีค่ะ Hello. Good morning from Thailand. This now 10 10:30 a.m. ตอนเช้า 10โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สยามสแควร์นะคะ ถนนที่ทุกคนจะต้องมาเช็คอินนะคะ หรือว่ามีการทำถนนใหม่นะคะ ดูสิคะ คล้ายๆเคียงกับ ทาง ที่เกาหลีเลยนะคะ และวันนี้ก็ คนเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ แต่อากาศค่อนข้างจะร้อน อันนี้เขากำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จนะคะกำลัง ทาเกือบแล้วนะคะ สังเกตได้เขากำลังทาเส้นสีแดง แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ไปเรียบร้อยแล้ว This day they still not done. Hello โซดาชามะนาว Thank you to join the live stream today. I am taking you to see we call Siam Square area เรียกว่าสยามสแควร์นะคะ เหมือนในหนังที่ มีการพูดถึงสยามนะคะ Hello my friend, how are you from Beauty? I'm doing good, thank you so much. This we call Bangkok, Siam Square in Bangkok. Thank you, Beauty. Thank you so much. This day make the new road or make the new building, try to renovate, say make the road light for fashion teenager. อันนี้ก็จะเป็นสวัสดีค่ะคุณดา อันนี้จะเป็นถนนสำหรับวัยรุ่นนะคะ มาเดินนะคะ เขาจะทำสไตล์เกาหลีนะคะ ตอนนี้ก็เลยคุณยายเกาหลังก็เลยมานั่งดูนะคะ คุณดาก็ Hello everyone นะคะ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะคะ น้องโซดาชามะนาวก็สวัสดีโสเลนะคะ คนกำลังเยอะมากนะคะ <laughs> ต้องหันกล้องหนีมานะคะ เดี๋ยว คนเยอะมากนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ โอ้โห วันนี้ก็ มาในมาดวัยรุ่นนะคะ Hello everyone Hello beauty Hello pig and Hello โซดาชามะนาวนะคะ You can see on behind me many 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 นะคะ Many people come to walking นะคะ because here they have many shops and they have like fashion นะคะทำไมคนมาที่นี่ครั้งที่อากาศร้อนมากเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่มีห้างสรรพสินค้าเยอะนะคะ แล้วก็มีของที่เป็นแฟชั่นนะคะ Hello ชาการ Beauty Vlog นะคะ เดี๋ยวโบจะให้ดูข้างหลังนะคะ นี่เออนู่นช้อปปิ้งค่ะช้อปปิ้ง After that I go shopping หลังจากไลฟ์เสร็จนะคะ โอ้โห วันนี้จะไปทำการช้อปปิ้งหน่อยนะคะ Many many people นะคะ ดูคนไปเพลินดีนะคะเนี่ย เออ นะคะ แล้วก็โซดาชามะนาว say hello to ชากันชากัน Yes, shopping. This are like fashion for fashion and people come to hang out เป็นสถานที่สำหรับทุกคนมา hang out นะคะ ก็คือถ้าใครสมัยวัยรุ่นนะ อันนี้สำหรับโบนะคะ วัยรุ่นโบจะมา hang out ที่นี่ <laughs> วัยรุ่นมากๆใช่ค่ะ เราต้องอินเทรนด์กับสถานที่ด้วยนะคะ ดูข้างหลังนะ <laughs> ดูข้างหลังนะเยอะมาก อากาศก็ร้อนนะคะ ดูข้างหน้า ข้างหน้าก็คนเยอะนะคะ and ข้างหน้าก็คนเยอะนะ โอ้ มาที่นี่นะคะ ทุกท่าน <laughs> จะเห็นคนแบบโอ้โหมาดูแฟชั่นได้นะคะ แล้วก็ and I just met the teenager, she wear the costume like a gamer. They will have a show in Paragon Mall แล้วก็ได้เจอตามทางก็มีน้องที่ใส่ชุดเป็น costume เกี่ยวกับการเล่นเกมนะคะเขาบอกว่าจะมีการโชว์ในตอนบ่ายที่ห้างพารากอนนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับตรงนี้เองนะคะ แต่ตรงนี้นะบอกไว้เลยว่า <laughs> อยากมาช้อปปิ้งมากเลยค่ะ <laughs> เสื้อผ้าสวยมากค่ะ <laughs> ถูกใจวัยรุ่นนะคะ เดี๋ยวดูสิคะว่ามันเขาบอกว่าวัยรุ่นว่าก็คือถนนตรงเนี้ยเขาจะทำคล้ายๆประเทศที่เกาหลีนะคะ ไม่ต้องไปเกาหลีแล้วนะคะ มาที่สยามก็พอค่ะเนี่ยดูสิคะ สวยไหมคะ สวยตอนกลางคืนน่ะสวยมากค่ะ คนมาถ่ายรูปก็เยอะนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โฮโอ้คนมาถ่ายรูปก็เหมือนเกาหลีเลยนะคะ โอ้โฮดูสิคะ ตอนกลางคืนน่ะสวย มีเคยดูของคนหนึ่งอะสวยมากตอนกลางคืนนะคะ สวยนะคะเห็นไหมคะ สวยไหมคะ แล้วก็จะมีสินค้าของทางเกาหลีเยอะ เครื่องสำอางก็ขายเยอะค่ะ มาเลยค่ะตรงนี้ถ้าใคร อยากมาช้อปปิ้งค่ะ ท่านจะไม่ผิดหวัง How you can get here? Here is you can take a Sky train or BTS train, then you stop at the Siam Station. Hello Lake Wall สวัสดีค่ะ Bonjour ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much, dear friend. Hello Hello Kuma Dusa Hello from Indonesia and Chaya Art and Creative from India. Namaste. Come to visit the we call Korean Street in Thailand นะคะ ถนนเกาหลีค่ะทุกท่าน แฟชั่นค่ะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์วัยรุ่นนะคะ <laughs> มีวัยรุ่นไหนอยากจะไปช้อปปิ้งนะคะ นะวัยรุ่นมากเลยนะคะ แล้วก็ I'm also fine, my friend. Thank you. Yeah, ชาการ Beauty Vlog. Thank you so much to join my live stream. I will do a live about 20 minutes, then I'm done นะคะ จะไลฟ์แค่ 20 นาทีเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นทุกท่านจะเบื่อนะคะ <laughs> เอาแค่ 20 นาทีพอนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมา กระชากวัยสักหน่อยนะคะ เป็นวัยรุ่นนะคะ นี่ก็คือถนนbut they still not done construction นะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ชาการ Beauty Vlog ก็ say hello to Kuma and Chaya Art ก็ say hello to Pete and Da นะคะ โซดาแล้วก็ say hello to Soda นะคะ เดี๋ยวจะ อันนี้ K-Bank นะคะลิสกสิกรแบงค์ หรือ all short name K-Bank นะคะ ธนาคารกสิกรนะคะ กดเงิน เดี๋ยวจะไปกดเงินตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็จะไปช้อปปิ้งเลย <laughs> คนโล่งแล้วค่ะ ได้ดูถนนแล้วค่ะ อุ้ยนี่ค่ะ คนโล่งแล้วค่ะ Beauty ดีค่ะ Beauty Sale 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 นะคะ นี่ไปซื้อเครื่องสำอางได้ Many many อาชา Chocolate Gallery. Thank you, dear sister. Good morning. This is 10:30 a.m. in Thailand. เดี๋ยวจะหาวัยรุ่นสัมภาษณ์หน่อยนะคะ หาไม่เจอเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะที่ช้อปปิ้ง นี่ค่ะช้อปปิ้ง นี่ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
จะเป็นวันนะ
And I'm very lucky นี่ I come they give a free ต้องโฆษณาให้เป๊ปซี่หน่อยนะคะ They give a free for Coca-Cola or the brand is Pepsi. They give free เขาให้ฟรีนะคะเนี่ย Pepsi นะคะ How are you ชาการเย่นะคะเอนี่ดูสิคะ อันเนี้ย19 บาทเองนะคะ This is ice coffee Americano only 19 ไทยบาท cheap นี่นะคะ ถึงว่าวัยรุ่นมา hang out ที่นี่นะคะ ก็คือ hang out ก็คือการนัดพบเจอกันของวัยรุ่นนะคะ สมัยโบวัยรุ่นโบก็มาที่นี่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เราแก่เราก็ยังอยากมาเพื่อเราจะได้วัยรุ่นคืนนะคะ แต่เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยนะคะ มาตรงนี้รู้สึกแบบว้ายอยากแต่งตัว อยากไปซื้อของแต่งตัวใหม่ <laughs> แต่เสื้อผ้าเยอะมากโรส พักวันตลาดสดสวัสดีค่ะ ส่งหัวใจพลังบวกมานะคะ มาดูที่สยามสแควร์นะคะ นั่นวัยรุ่นค่ะ เดินควักไขว่ควักไขว่อยากจะสัมภาษณ์สักคนอยู่นะคะ <laughs> พี่โรสอันยองพี่โรสอันยอง Hello โรสนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูเสื้อผ้านะ สวยมากเลยเผื่อใครสนใจนะคะ โอ้โห มาช็อปได้นะคะ ที่สยามสแควร์ท่านจะไม่ตกเทรนนะคะ เดี๋ยวทา นะคะ ท่านจะไม่ตกเทรนนะคะ สาโรดวาติกา thank you so much โอ้ แต่ไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ถอดหน้ากากนะคะ นามัสกาอ๋อ ถ้าสวัสดีก็นามัสกา นี่ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง นี่นะคะ ทุกคนเดินขวักไขว่นะคะ เอ้า น้องโรส น้องโรส น้องโรสอยู่ตรงไหน มาถึงยัง มาเลยนะคะ มา collab กับพี่ collab ก็คือการบูรณาการการร่วมช่องกัน เขาบอกว่าเทคนิคหนึ่งที่ทำให้ช่องโตไวคือการ collab นะคะ น้องโรสมาเลยนะคะ แล้วก็คุณพีชและคุณดาก็สวัสดีคุณ สาโรจน์นะคะ และโบก็มีไอเดียหนึ่งนะคะ ในการทำช่องทำไลฟ์คู่กันนะคะ อยากจะให้แบบถ้าใครแบบเหมือนกับว่าเป็นการโชว์ชุดประจำชาตินะคะก็ดีนะคะ เพราะว่า ช่องฝั่งอังกฤษทอมสันเนี่ยเขาชอบใส่ชุดประจำชาตินะคะ โอ้ นั่นนะคะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ดูสิคะ โอ้โหเนี่ยค่ะโอ้โบรู้สึกว่าโบกลมกลืนกับ วัยรุ่นที่นี่มากเลยนะ <laughs> วันนี้ กลมกลืนมาก ดู <laughs> I know this store on this avenue yet.
I don't know this store on this many store is almost is a Korean product นะคะ ส่วนมากก็คือห้างตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องสำอางนะ ก็จะมีทางเกาหลีใต้นะคะ เพราะว่าโซนนี้จะเป็นโซนของเกาหลีใต้นะคะ อุ้ยเยอะมากเลยนะคะ ให้ดูข้างหน้าดีกว่าค่ะ <laughs> โอ้ให้ดูข้างหน้าดีกว่านะคะ โอ้โหไหมคะ เกาหลีใต้ไหมคะ โอ้โซนเกาหลีใต้จริงๆด้วยนะคะเนี่ย โอ้ยน้องๆน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็คุณโรสปากวานก็พักวันก็สวัสดีชาการนะคะ บินมาเลยค่ะ น้องโรสบินมาสาโรจน์วัดิกา send heart heart นะคะ โอ้น้องโรสมาเลยนะคะเนี่ยพี่จะไปช็อปตรงนี้แหละค่ะ แต่นี่คิดว่าเขาทำใหม่เนาะ This I think they rebuilt before not look like this แต่ก่อนไม่น่าจะเหมือนอย่างนี้นะ แล้วก็คุณโรสนะคะ ก็สวัสดีทุกท่าน and Rose say hello to everyone and ซาโรสวัติกา send YouTube YouTube นะคะ many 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 ตอนนั่งดูแฟชั่นก็พอนะคะ <laughs> วันนี้นั่งดูแฟชั่นนะคะ <laughs> ว่าอยากแต่งตัวเหมือนน้องๆ <laughs> I'm looking fashion. I would like to change my clothes now นะ อยากจะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายใหม่นะคะ ไปดูวัยรุ่นนะ แต่งตัวเหมือนวัยรุ่นสักหน่อยนะคะ <laughs> ให้กลมกลืน Yeah, beautiful place, colorful สีสันมากเลยนะคะ แล้วก็ไหนพี่เพชรคะพี่เพชรอยู่ไหนนอพี่ดาค่ะ คุณโรสพี่ดาเขาชื่อคุณพีทและคุณดานะคะ แฟนเขา แต่ไม่ได้คือถอดหน้ากากนะคะก็เลยจะสัมภาษณ์น้องๆไม่ได้ จริงๆอยากสัมภาษณ์น้องๆ แล้วก็สาโรจน์วัติยา send heart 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 นะคะโรสคุณน้องโรสก็ say hello to สาโรจน์นะคะ โอ้นะคะ ต้องไปช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะ ว่ามันมีอะไรนะคะ I will take you to walk a little bit แต่เดินไม่ได้ไกลนะ เพราะว่าไม่ได้เอาหน้ากากออกมานะคะ I cannot walk so far because I did not take my mask out. Hello highway, come to shopping in Siam Square. Hello brother. สวัสดีครับทุกท่านนะคะ สามารถพูดไทยได้นะคะ ช่องนี้เป็นช่องต่างประเทศนะคะ น่าจะเป็นประเทศเวียดนาม ถ่ายวัยรุ่นใสๆ <laughs> นี่ค่ะ ดูสิคะ อ๋อ แล้วก็ไปใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าร้านค้ามีเพลงนะคะ ใช่ พี่ดาค่ะ พี่ดานะคะ อุ้ยเสื้อผ้ามีแต่สวยมากอ่ะ สวยมาก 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 สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ <laughs> น้องค่ะ น้องเขาน่ารักมากเลยนะคะ พรีเซนเตอร์นะคะ หากมีปัญหาให้ใช้คาเมกนะคะ นะคะ วัยรุ่นไหมคะวัยรุ่นนะคะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้องนะคะ เดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์น้องสักคนหนึ่ง โอ้ มีน้องหมาด้วยนะคะโอ้แบบ cute dog โอ้ น้องหมาคงจะร้อนนะคะ อากาศคงจะร้อนนะคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องสักหน่อยนะคะ น้องจะให้สัมภาษณ์นะ Good shopping yeah นี่ นี่ nice street for shopping shopping มาดูร้านนี้ก็พอนะคะ ร้านนี้ <laughs> คนเข้าร้านนี้ก็พอ <laughs> แต่มีกิจกรรมเยอะนะคะ แล้วก็ Hello Highway คุณ Good Shopping แล้วก็คุณโรสก็สวัสดี Highway นะคะ แล้วก็คุณ Highway ก็สวัสดีคุณพีคนะคะ Highway นะคะ yes นะคะ นี่ you see นี่ อันนี้อะไรคะนี่โฆษณาอะไรคะเนี่ย <laughs> I'm not sure what the advertisement about. Telephone cause อันนี้เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้อะไรมาแรง <laughs> น้องเวเอ็มควอโทเรียม อ้าวเหรอ ตอนนี้อะไรมาแรงไม่รู้ Hello brother in law เทรนไหนไม่รู้เลย เดี๋ยวต้องไปถามน้องๆนะ <laughs> เดี๋ยวต้องถามน้องๆนะคะ อันนี้ไม่รู้เลยนะคะ ขนาดวาบยังไม่รู้เลย ตกเทรนไหมนะคะ ตกเทรนไหมนะคะ วาบยังไม่รู้เลย <laughs> เดี๋ยวต้องไปถามน้องๆนะ โอ้เนี่ยดูหลังๆน้องๆเอาก็ได้ค่ะ เทรนไหนก็ไม่รู้ค่ะ มีทุกเทรนนะคะ Yeah, everyone good, doing good. Weekend, weekend, busy. นี่ถาม <laughs> ไม่รู้จะถามใครวัยรุ่นเขาก็เดินจุ๊บจับจุ๊บจับนะคะ <laughs> ก็เลยไม่รู้จะถามใครนะคะ ถามตัวเองโอ๊ยเจอน้องคนสวยแล้วค่ะ <laughs> เจอน้องคนสวยแล้วค่ะ พักแล้วเหรอคะพี่ <laughs> พี่ทำงานนะคะ คุยกับพี่ทำงาน ว่าเขาเอาหมาไปด้วยรถอย่าเอาน้องสกายไปแต่ขับรถไม่เป็นมารับน้องหน่อย <laughs> อ๋อ ใช่ค่ะ ที่นี่ประเทศไทย Yes, this is a Thailand. This a road they talking, they try to make the road look like South Korean for walking street. แล้วก็ ชาการ Beauty Vlog ก็ say hello to มวย มวยโฮเวนะคะ แต่นักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะ เยอะมาก นี่ขนาดเพิ่ง 10 โมงนะคะ ตอนเย็นจะขนาดไหนนะคะ แดดไหมเนาะ แดดร้อนมากค่ะ <laughs> แดดร้อนมากนะคะ <laughs> แดดร้อนนะคะ เอามาเลยค่ะ เอามาเลยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝน เอาร่มมาทั้งกันแดดและกันฝนนะคะ แล้วจะสัมภาษณ์น้องๆนะคะ จะสัมภาษณ์น้องๆนะ ดูหน้าตาน้องๆ บ้านเราเทรนอาหารค่ะ เทรนอาหารใช่ไหมคำไฮเวย์ดีมากครับ ใช่ดีมากค่ะ สัมภาษณ์น้องนะคะ แต่ดู The Fashion ก็ดีนะคะตรงเนี้ย <laughs> ค่ะ วันนี้ก็โบก็จบไลฟ์แล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าโบพามาดูแค่ 20 นาทีนะ นี่นะคะคือ Teenager Street นะคะ ก็คือถนนวัยรุ่นนะคะ ไม่จำเป็นต้องวัยรุ่นนะคะ เรา ผู้สูงอายุก็สามารถมาเดินได้นะคะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความกระชุ่มกระชวยนะคะ มีของขายเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยมาเดินได้นะคะ many many shopping เนี่ย everyone can come to walk and the night will be better because they have many lights on the street นะคะ โบต้องขอบคุณทุกท่าน I have to thank you Pete or Pete and Da Soda ชาการ Highway and many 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 that come here แล้วก็น้องโรสนะคะ โอ้ย ไม่ถาม น้องคนนี้สวยมากเลยอ่ะ <laughs> น้องสวยมาก แต่ละคนสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะถาม โอ้โห สวยมากเลย เดี๋ยวเจอน้องเขาสวยนี่ เดี๋ยวให้ดูนะน้องสวยมากนะคะ นี่น้องเขาสวยมากนะคะ สวยมากเลยนะคะ เนี่ย นะคะ น้องเขาสวยมากเลยนะคะ Bye bye ค่ะ See you next live. Bye bye. ขอบคุณมากค่ะ Thank you so much.